สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวมาดูข่าวดีของคุณ ข่าวดีรับปีใหม่นะ ระหว่างเดือนธันวากับมกราเอาแค่สองเดือนเนาะนะคะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวมาดูว่าคุณจะได้รับข่าวดีอะไรบ้างนะคะ แม่หมอจะขอเปิดด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ เอาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ ว่าคุณจะได้รับพรหรือว่าได้รับข่าวดีปีใหม่เนี่ยจากพระพิฆเนศอะไรบ้าง หรือว่าบางคน เป็นไพ่เตือนก็ได้นะ เออพระพิฆเนศอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ ข่าวดีที่ชาวราศีพิจิกจะได้รับนะคะ จากพระพิฆเนศพรจากพระพิฆเนศคืออะไรนะคะ มาดูกันเลย โอ้โห Guidance นะคะ อืม ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยนะคะ คุณมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรนะคะ คุณจะมีคอยคนคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ มีคนคอยดูแลคุณน่ะนะ มีผู้ใหญ่คอยดูแลคุณแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ว่าคุณจะเขาเรียกอะไรอ่ะ ขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษาน่ะนะคะ มีคนพร้อมที่จะให้คำช่วยเหลือให้คำปรึกษาคุณได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงการเจอรักต่างวัยได้ด้วยนะ อืม การเจอรักต่างวัยนะคะ แล้วก็แต่ว่าเขาเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาดูแลคุณนะ เข้ามาดูแลเข้ามา support คุณอะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็เป็นช่วงที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ให้เปิดใจนะ เปิดใจยอมรับคำแนะนำด้วยนะคะ ให้เปิดใจยอมรับคำแนะนำในสิ่งที่ ผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเนี่ย สั่งสอนหรือว่าคอยชี้แนะ คอยบอกสอนเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม ถือว่าดีนะ อบอุ่นดีนะคะ <laughs> ถ้าเป็นความรักก็รักต่างวัยอะนะ เข้ามาคอยดูแลเรานะ อ่ะ ข่าวดีอะไรอีกที่คุณจะได้รับนะคะ โอ้โห prosperity ไพ่แห่งความร่ำรวย ไพ่แห่งความประสบความสำเร็จ ไพ่แห่งเงินทองไหลมาเทมานะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะ เป็นไพ่ใบที่ สี่สิบห้า นะ เอ่อ ไพ่ใบนี้เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลย กิจการงานทั้งหลายจะมีความก้าวหน้า จะมีความ เขาเรียกอะไรอะนะคะ มั่นคงนะ มั่นคงก้าวหน้า แล้วก็ขึ้นสูงแบบที่สุดเลยนะ ไพ่ใบนี้บอกนะคะ ความร่ำรวยการเงินจะหลั่งไหลมาหาคุณความมั่งคั่งทั้งหลาย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ มีความเจริญรุ่งเรืองแบบถึงขีดสุดเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ ความรักก็ดีมากด้วยนะคะบางคนได้คู่รักที่ร่ำรวยนะได้คู่ที่มีเงินมีทองแบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นคู่รวยนะนะเป็นดวงรวยนะดวงที่คุณจะร่ำรวยแบบนี้เป็นต้นอ่ะมาดูนะคะข่าวดีอะไรที่ชาวราศีพิจิกจะได้รับจากพระพิฆเนศ โอ้โห inner inner knowing นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการมีสตินะคะตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์การได้ไปปฏิบัติธรรมไปนั่งสมาธิไปฝึกจิตก็ได้ด้วยนะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงว่าการมีสติสัมปชัญญะที่ดีนะอาจจะเป็นช่วงที่คุณจิตใจสงบก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะมีสติอย่างเต็มที่มีสติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ เนาะมีญาณอย่างรู้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรการมีพลังทางจิตน่ะมีพลังทางจิตมีการสื่อนะสื่อจิตได้แบบนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าการใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาทั้งปวง เนาะตรงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรพระพิฆเนศบอกว่าให้ใช้สติปัญญาให้มากที่สุดทำจิตใจให้สงบสงบนะคะแล้วคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีเลยหรือว่านะคะความร่ำรวยที่หรือความดีทั้งหลายที่มันจะเกิดกับคุณเนี่ยมาจากที่คุณเคยฝึกจิตมาก่อนก็ได้นะคะคุณเคยสร้างบารมีใหญ่แบบนี้มาก่อนก็ได้นะถึงจะผลบุญส่งผลก็ทำให้คุณเกิดความร่ำรวยนะในชีวิตของคุณได้ด้วย มาดูต่อกันที่ไพ่ ทาโร่นะคะ มาดูต่อว่าข่าวดีอะไรนะคะที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะได้รับระหว่างธันวาถึงมกรานี้นะข่าวดีรับปีใหม่มา ดูกันเลยนะคะข่าวดีอะไรคะ โอ้โหสามถ้วยเป็นไงล่ะการได้รับความช่วยเหลือตรงกันไหมอะกับไกแดนเห็นไหมสามถ้วยนะคะ สามถ้วยจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนนะคะได้รับชัยชนะได้รับประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีๆเห็นไหมประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่ดีๆมีคนคอยดูแลคุณมีคนคอยให้กำลังใจนะคะหรือตัวคุณเองนะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเข้าไปเฉลิมฉลองนะการเข้าสังคมมากขึ้นก็ได้นะคะการมีคนยอมรับนับถือเนาะการได้ออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อนอะไรแบบนี้หรือการได้เจอความรักที่ดีนะบางคนได้เจอเนื้อคู่ได้เจอความรักที่เข้ากันได้หรือว่าคุณอาจจะไปเจอเขาในในที่ที่เป็นสังคมก็ได้นะคะงานเลี้ยงงานฉลองแบบนี้เป็นต้นนะ เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีทีเดียวนะสามถ้วยขึ้นมานะคะการเฉลิมฉลองการประสบความสำเร็จแล้วก็การเจอความรักที่ดี นะ มาดูต่อนะคะ ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับอีกนะ การเดินทางบางคนนะมีเกณฑ์เดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ มีเกณฑ์บางคนหวังว่าเออจะจะได้เดินทางไกลรออยู่แบบเนี้ยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลเลยนะคะ แล้วก็คนที่คุณจะเจอในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะเจอคนชาวราศีกรกฎเป็นชาวต่างชาติก็ได้เป็นชาวทางไกลก็ได้นะคะที่มันมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางมาหากันหรือไม่ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศก็อาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้แต่ต้องอยู่ไกลกันแบบเนี้ยนะคะต้องเป็นจังหวัดไกลๆที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางแบบนี้เป็นต้น นะความรักอาจจะเจอชาวทางไกลราศีกรกฎ ได้ มาดูต่อนะคะ ข่าวดีที่ชาวราศีพิจิกจะได้รับ ในเรื่องของการเงินบางคนรอคอยเงินคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้เงินไพ่ใบนี้ก็บอกมาแล้วนะคะว่าคุณรวยนะคะมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยมั่งคั่งและประสบความสำเร็จอย่างถึงที่สุดเลยด้วยนะคะความอุดมสมบูรณ์ความพร้อมพรั่งไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ โอเคมาดูต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกที่จะได้รับ ใจเย็นๆไพ่บอกใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนเลยนะคะการเงินกำลังมาความสุขความประสบความสำเร็จกำลังมานะคะให้ใช้สติเนี่ยตรงกันเห็นไหมให้ใช้สติให้มากที่สุดนะคะอย่าใช้อารมณ์เนาะให้ใช้สติพระพิฆเนศออกมาเตือนแล้วนะว่าให้ใช้สติอย่าใช้อารมณ์ให้เด็กดาบออกมาเลยนะคะการใช้อารมณ์การเอาแต่ใจตัวเองการหัวร้อนการไม่ฟังใครแบบนี้เป็นต้นนะอืม รวมถึงในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะ อ่าข่าวดีอะไรอีกนะคะ พอบอกเรื่องเรื่องการใช้เงินด้วย <laughs> ใช้เงินจริงๆนะคะให้ใช้เงินประหยัดประหยัดนะอย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะคะ อืมพระพิฆเนศออกมาเตือนด้วยนะคะว่าเออเนี่ยอย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะคะให้รู้จักเก็บหอมรอมริบแล้วก็บริหารเงินให้เป็นไพ่สี่เหรียญอาจจะหมายถึงการบริหารเงินก็ได้นะคะเออการที่ไม่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้จ่ายแบบตามใจตัวเองเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม เพราะว่าเราได้เงินเยอะมาแล้วเราก็ต้องมีการเก็บเงินบ้างนะคะบริหารเงินบ้างเป็นสี่เหรียญเนาะ ความร่ำรวยบางทีมันไม่ได้อยู่กับเรายาวนานอะไรแบบนี้นะคะน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะพอมีเงินมาก็ต้องรู้จักเก็บออมนะแล้วก็เอาไปลงทุนในสิ่งต่างๆที่มันเกิดผลประโยชน์กับเราอะไรแบบนี้นะคะมาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกที่ชาวราศีพิจิกจะได้รับ เอ่อราชาดาบขึ้นมานะคะความชัดเจน ความชัดเจนหรือว่า เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคุณต้องเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งในการตัดสินใจในการคิดสิ่งต่างๆนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้อง ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดนะคะอืม เจอแม่หมอจะสื่อยังไงดีคือหมายถึงว่าจะต้องมีความ คือไม่อ่อนแอน่ะนะว่าง่ายๆคือไม่อ่อนแอไม่เอาแต่ใจไม่เอาแต่อารมณ์อะไรแบบเนี้ยทำอะไรต้องแบบมีความเด็ดขาดชัดเจนเที่ยงตรงตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะเออก็เป็นข่าวดีแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณมันจะประสบความสำเร็จนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรที่ยากๆไม่ว่าคุณจะเจออะไรที่คุณต้องตัดสินใจต้องเหนื่อยหรือต้องอะไรเพียงใดนะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องยากหน่อยใช้ความอดทนสักหน่อยอะไรแค่นั้นเองนะคะอืมมาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะได้รับโอ้โห The World หลุดพ้นเลยทีเดียว บางคนมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศจริงๆนะเนี่ยนะคะเดินทางต่างประเทศแล้วก็ชีวิตคุณจะหลุดพ้นด้วยจะดีขึ้นจะหลุดจากอะไรยากๆจะหลุดพ้นจากอะไรที่มันเหนื่อยจะหลุดพ้นจากอะไรที่มันทำให้มันเป็นอุปสรรคในชีวิตขัดขวางในชีวิตแล้วก็มีความทุกข์ยากลำบากใจทั้งหลายมันจะดีขึ้นแล้วนะคะดวงจะดีขึ้นจะมีความสบายมากขึ้นจะมีความสุขมากขึ้นบางคนได้ย้ายงานได้ย้ายสถานที่เห็นไหมมีการย้ายงานย้ายสถานที่ย้ายที่อยู่ก็ได้นะคะไปอยู่ในที่ที่มันดีขึ้นเจริญขึ้นแล้วก็สบายอกสบายใจมากขึ้นนะอืมความประสบความสำเร็จแล้วก็ความร่ำรวยกำลังจะมาสู่คุณนะชาวราศีพิจิกดีมากๆโอเคมาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกนะชาวราศีพิจิก อืมอุปสรรคปัญหาต่างๆการเคลียร์อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะมันจะดีขึ้นมันจะหายไปนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเจออะไรยากๆมาเจออะไรที่มันขัดขวางเราตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยจะประสบความสำเร็จก็แต่ละทีก็ต้องออกแรงต้องเหนื่อยต้องยากอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็จะดีขึ้นแล้วนะคะจะมีความมั่นคงขึ้นนะ ข่าวดีอะไรอีกนะชาวราศีพิจิก สี่ดาบนะนิ่งๆเข้าไว้นะใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้องผลีผลามไม่ต้องลุกลี้ลุกลนไม่ต้องกังวลกระวายใจนะคะให้อยู่นิ่งๆนะบางคนให้บอกว่าให้สงบจิตสงบใจบ้างนะตรงกันไหมเห็นไหม กับไพ่ Inner Knowing นั่งสมาธิพระพิฆเนศนั่งสมาธิให้สงบจิตสงบใจบ้างอย่าร้อนรนเนี่ยอย่าร้อนรนอย่าร้อนรุ่มนะคะเออให้มีสติเข้าไว้นะทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีเองนะ ทุกอย่างเดี๋ยวมันกำลังจะจะเข้ามาแล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกระตกกระตากไปทำสมาธิเลยนะสิ่งที่พระพิฆเนศบอกก็คือไปปฏิบัติธรรมนะไปนั่งสมาธิแล้วทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอืม โอเคมาต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกนะคะที่คุณจะได้รับ ในเรื่องของการเงินเลยทีเดียว คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะการเงินจะดีขึ้นหรือว่าการได้รับโอกาสก็ได้นะคะการได้รับโอกาส ดีต่างๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้เป็นต้นอาจจะเกี่ยวกับโอกาสทางด้านการเงินด้วยก็ได้นะคะหรือว่าการได้รับการช่วยเหลืออย่างนี้นะคะมาข่าวดีอะไรอีก เด็กถ้วยขึ้นมานี่มีเกณฑ์รักต่างวัยหรือเปล่านะคะรักต่างวัยเลยทำให้คุณต้องคิดหน่อยต้องตัดสินใจยากหน่อยนะคะว่าเอ๊ะคุณจะเอายังไงดีแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืมคุณอาจจะเจอรักต่างวัยอีกนะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะคะ อืม เด่นๆก็กรกฎนะอย่างที่แม่หมอมองนะคะแล้วก็เป็นรักต่างวัยนะรักต่างวัยแน่ๆนะเขาไม่อ่อนกว่าคุณคุณก็อ่อนกว่าเขานะคะมันต้องห่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะห้าปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปอะไรแบบนี้นะรักต่างวัย นะคะห้าปีจริงๆก็ยังไม่ต่างวัยเท่าไหร่นะต้องประมาณสักเจ็ดปีขึ้นไปเงี้ยเขาเรียกว่ารักต่างวัยนะคะเอามาดูต่อนะคะข่าวดีอะไรอีกที่ชาวราศีพิจิก จะได้รับ การประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะการเดินทางการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการได้รับชัยชนะนะการได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นทีมหรือว่าคุณจะทำงานแบบไหนก็ตามคุณจะได้รับความร่วมมือคุณไปขอความร่วมมือจากใครเขาก็จะให้ความร่วมมือคุณนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมานะมีการแข่งขันคุณชนะแน่นอนแม่หมอบอกเลยนะคะอืมประสบความสำเร็จแน่นอนนะ มาข่าวดี โอ้สามเหรียญก็มานะคะสามเหรียญไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเจรจาสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองและประสบความสำเร็จไปซะหมดเลยทำธุรกิจลูกค้าก็เข้ามาไม่ขาดสายนะคะเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายเหมือนกันนะเงินไหลมาเทมาเรื่อยๆด้วยนะคะอืม บางคนมีการปรึกษาในเรื่องของการเงินการทองหรือว่าปรึกษาเกี่ยวกับ บางสิ่งบางอย่างคุณก็จะได้รับได้รับความโชคดีทั้งนั้นเลยนะชาวราศีพิจิกนะคะมาข่าวดีอะไรอีก ห้าถ้วยนะ บางคนยังผิดหวังในเรื่องของ อดีตนะคะคนเก่าๆอดีตที่ผ่านมาแล้วที่จบมาแล้วนะอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมาคุยกันก็ได้นะคะคนคนนั้นอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นรักต่างวัยกับคุณนะเป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันก็ได้ธาตุน้ำธาตุไฟได้ด้วยหมดเลย นะคะ ยังคิดถึงอดีตอยู่นะคะยังจมปลักอยู่กับอดีตอยู่ยังอยากกลับไปคุยกับคนเก่าๆแบบนี้เป็นต้นนะอืมยังคงรอคอย ยังคงมีความผิดหวังอยู่นะคะ แต่มันก็มีเกณฑ์ที่ ที่จะมีการกลับมาอยู่เหมือนกันนะคะอยากให้เขากลับมานะอืม อ่ะมาดูข่าวดีอะไรอีกนะคะที่ชาวราศีพิจิกจะได้รับ สองไม้เท้าค่ะ ข่าวดีโชคดีแน่ๆนะคะบางคนทำออนไลน์นะคะเปลี่ยนธุรกิจมาทำออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะมีการสื่อสารกันนะคะการส่งออกนำเข้าบริษัทต่างชาติมีการขยับขยายเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานบางคนอาจจะได้รับโอกาสนะคะ ให้มีการต่อยอดนะขยายธุรกิจหรือว่าได้รับโอกาส ไปทำธุรกิจบริษัทข้ามชาติก็ได้นะทำเกี่ยวกับต่างชาติข้ามชาติอะไรแบบเนี้ยนะหรือว่าการสื่อสารการออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะคะหรือว่า ในเรื่องของความรักอาจจะมีเกณฑ์การคุยกันสื่อสารกันในด้านในด้านออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็โอเคเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ แม่หมอก็สวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็ ขอให้คุณโชคดีนะโชคดีมากๆชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ในเรื่องของความร่ำรวยการประสบความสำเร็จอยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยค่ะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ